เป็นเจ้าของร้านปัจจุบัน <laughs> เมื่ออดีตเคยเป็นของคุณพ่อเด็ก ตอนนี้คุณพ่อเด็กไม่สบาย ก็เลยต่อ
ชื่ออะไรเหรอคะ
ป้าแอล
ป้าแอลเรียกว่าป้าแอลนะคะ
จ้า อ๋อเมื่อก่อนเนี่ยดิเขาขายกันมาหลายรุ่นแล้วนี่รุ่นที่3-4แล้ว เมื่อก่อนนี่ไม่ใช่ป้า รุ่นแรกเป็นพี่รุ่นพี่สาวค่ะ ในชุมชนนี้เขาก็รู้จักกันหมด ขายดั้งเดิม สมัยก่อนยังใช้ฟืนต้มเลย <laughs> บ้านพื้นเพเขาอยู่เขาเกิดกำเนิดกันที่นี่ไงแล้วก็ไม่รู้จะค้าขายอะไรคือป้ามารุ่นหลังอ่ะรุ่นแรกเขาทำกันมาอยู่แล้ว โอ้ย
กี่ประมาณกี่ปี
จะร่วม 100 ปีแล้วมั้ง รุ่นที่3แล้วป้า ก็เห็นว่าเป็นกาแฟที่เราชงอยู่ปัจจุบันเพราะรุ่นใหม่นี่มันไม่ใช่กาแฟโบราณแล้วมันรุ่นใหม่ของ แบบแนวของ กาแฟฝรั่งทุกอย่างโบราณหมดดั้งเดิม เพียงแต่ใครจะทานหวานไม่หวานก็แตกต่างกัน ก็กาแฟนี่แหละค่ะ แล้วก็ไข่ลวก
ไข่ลวกเหรอคะ
กาแฟเมื่อก่อนนี้เป็นปลาตั้งโกขายคู่แต่นี้เขาเสียไปแล้ว
อืม
เมื่อก่อนป้าขายทุกอย่างทั้งกาแฟ ปลาตั้งโกซาลาเปามีหมด ก็มีแค่ขนมปังกรอบในตู้แล้วก็กาแฟกับไข่ลวกเพราะป้าอยู่คนเดียว <laughs> บางทีข้าราชการมั่งบางทีก็คนแถวนี้ส่วนมากลูกค้าป้าจะคนที่อื่นนะที่มา คนที่นี่ก็มีบ้างแต่น้อย ก็คงจะคนโบราณมั้งชื่อดั้งเดิมสมัยก่อนก็เป็นจุดเด่นคือที่เที่ยว อาหารโบราณเก่าๆแล้วก็โรงหนังด้วยที่ดั้งเดิมนะแต่รุ่นนี้มันก็หมดไปแล้ว เหลือแต่อนุสรณ์ ถ้าใครอยากจะทดลองมาทานเชิญนะคะรสชาติโบราณโบราณอย่างเดิม ขอบคุณมากที่แนะนำนะคะ